ครับคุณผู้ชมครับช่วงภูมิปัญญาไทยวันนี้นะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตุ๊กตาหอมนะครับ ส่วนจะหอมมากน้อยแค่ไหนจะหอมยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของไอเดียนี้เออไอเดียนี้กันเลยดีกว่านะครับ กับคุณโกสาริกบุตรนะครับ เจ้าของไอเดียตุ๊กตาโกคุงคุงโกโกคุงนั่นเอง <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ได้พูดคุยกัน
สวัสดีค่ะ
ถามถึงที่มาที่ไปของคำว่าโกคุง
ค่ะ
มาจากไหนเขาบอกก็คุณโกนั่นแหละ
ใช่ก็มาจากชื่อนั่นเอง
ครับ
<laughs> แต่ดูดูให้แบบอินเตอร์หน่อย
ค่ะ
เออ ไปทางโซนญี่ปุ่นโก
ครับ
อืม
คุง
ที่ว่าจะให้อยากอยากให้ชื่อนี้จำง่ายใช่ไหมคะ
ก็ต้องการสร้างเป็นแบรนด์นะครับ
อืม ครับ
โดยใช้ชื่อนี้เพราะว่าจากที่
ค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตนะครับคือชื่อนี้ยังไม่มีใครชื่อใช้ชื่อมาเป็น
อืม
ในในการขายสินค้านะครับ
เป็นชื่อเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ว่า
ครับก็เลยมาตั้งชื่อเป็นชื่อผลิตภัณฑ์แล้ว
ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
ก็เป็นชื่อที่จดจำได้ง่าย
อืม นานยังครับนี่
อืม
ครับ
ทำมานานยัง
สี่ปีแล้วครับ
ค่ะ
เป็นยังไงครับสี่ปีนี่ประสบความสำเร็จหรือยัง
ก็ปกติก็คือส่วนผมเองจะเป็นส่วนของผลิต ส่งนะครับจะไม่มีหน้าร้านครับจะมีหน้าร้านทางอินเทอร์เน็ตเท่านั้นก็คือจะผลิตส่งตามต่างจังหวัดคือที่ท่องเที่ยว
อืม ครับ
ค่ะ
อืมฮึ
ก็ทั้งหมดที่ส่งณปัจจุบันนะก็คือห้าสิบห้าจังหวัดหนึ่งร้อยสิบหกอำเภอครับที่ส่งอยู่แล้วก็มีส่งออกบ้างนะครับอยู่ประมาณเก้าประเทศครับ
ค่ะ อืม
เก้าประเทศนี่คือในโซนเอเชียหรือว่าไปถึงยุโรปอเมริกา
ก็มีอเมริกาฝรั่งเศสแล้วก็ถ้าเอเชียก็ไปญี่ปุ่นสิงคโปร์ครับ
โอ้โฮ ค่ะ
อืม
ครับ
ผมว่าเป้าหมายจริงๆคุณคือญี่ปุ่นนะเพราะชื่อคุณออกไปทางญี่ปุ่น
<chuckles> แล้วขอย้อนกลับไปนิดนึงว่ามี
ครับ
เออ
ไอเดียมายังไงถึงมาทำเจ้าตุ๊กตาโกคุงขึ้นมาได้
นั่นน่ะสิ
ก็เริ่มต้นมาจากที่เรียนจบบรรณารักษ์นะครับชอบอ่านหนังสือ
ค่ะ
อืมฮึ
แล้วก็เออไปเจอหนัง
เดี๋ยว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 เกี่ยว
<chuckles> เริ่มจากบรร
เรียนจบเลยนะ
บรรณารักษศาสตร์ครับ
ณรักษ์
มันต้องเกี่ยวกับตัวหนังสือ
เกี่ยวกับห้องสมุดครับเกี่ยวกับ
ครับ
แล้ว
หนังสือ
อืม แล้วยังไงครับ
ตุ๊กตา
แล้วก็คือมาเจอหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับงานหัตถกรรม
อ๋
ค่ะ
พอมาเจอปุ๊บก็คิดว่า
อ
มันมันเป็นไอเดียที่แบบง่ายๆซึ่งเราหาอุปกรณ์ง่ายและซึ่ง
อืม อืม
ตลาดในเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีคนทำเท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
จะมีเฉพาะไอ้เป็นตุ๊กตาการบูนแต่ลักษณะตุ๊กตากลิ่นหอมมาจากน้ำมันหอมระเหยยังไม่มีคนคิด
อืม
อื
อืม
ครับแล้วก็ได้จุดตรงที่ว่า
ม
search หาอินเทอร์เน็ต
ครับ
ในบัญญัติของ Google จะไม่มีคำว่าตุ๊กตาหอมนะครับถ้าเราพิมพ์ตุ๊กตาหอมมันจะกลายเป็นตุ๊กตาหมีเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้ว่าเราเป็นเจ้าแรกที่ทำตุ๊กตาหอมในอินเทอร์เน็ตในโลกในโลกของออนไลน์
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม แล้วเป็นยังไงครับ นี่ทำยากไหม เรามาพูดถึงตุ๊กตา
ก็ไม่ไม่ยากครับ
นี่คุณเริ่มทำด้วยตัวคุณเองก่อนเลยใช่ไหม
ก็ฝึกด้วยตัวเองก่อนครับ
อือฮึคือเริ่มยังไงอ่ะ
อืม
ก็เริ่มจากที่ก็จะเป็น
เป็นถุงเท้า
ถุงเท้าที่ง่ายๆนะครับที่เห็นแค่นี้เองนะครับ
อ้าวเดี๋ยว
<chuckles> เป็นถุงเท้า
นี่เป็นถุงเท้าเหรอ
ที่เป็นถุงเท้านะครับ
อ๋อก็คือ
เอาเหรอ
ครับ
ถุงเท้าหนึ่งข้าง
หนึ่งข้างต่อหนึ่งตัวครับ
อื ม
เอ้า
กลายมาเป็น
ครับ
หน้าตาแบบนี้ คือปกติเนี่ยกระต่ายจะเห็นที่มันเป็นการบูนแต่
เออ
ครับ
ไม่เคยเห็นว่ามันเป็นน้ำมันหอมระเหย
ครับ เพราะว่าการบูรเนี่ยจะมีข้อจำกัดในเรื่องว่าถ้าเราใช้แล้วมันหมดไป แ
อือฮึ
ค่ะ
ต่การที่ใช้น้ำมันหอมระเหยนั่นหมายถึงว่าถ้ากลิ่นมันจางคุณสามารถเอาตัว refill
หัวน้ำหอมเนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้นะครับสามารถมาหยอดเติม
อืม
ค่ะ
เติมบนหัวตุ๊กตาเนี่ยครับ
อ๋อเติมตำแหน่งตรงหัว
อ๋อ
อ่า
นี่
ก็จะมีช่องให้เติม
ครับ ใช่ครับก็คือสามารถจะใช้ต่อไปได้เรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโกคุง
ค่ะ
ๆครับ
นี่ข้างในนี้เป็นอะไร
ข้างในนี้เป็นเม็ดแป้งมันสำปะหลังนะครับ ผสมกับน้ำมันหอมระเหย แล้วก็มีตัวใยสังเคราะห์เป็นตัวที่ปั้นให้เป็นหัว
อืม
ครับ เราโดยใช้ไอ้แป้งมันสำปะหลังเนี่ยเป็นตัวเก็บกักกลิ่นตัวน้ำมันเอาไว้
อือฮึ
พอมันดูดน้ำมันปุ๊บ
อืม
พอมันโดนความร้อน น้ำมันที่อยู่ในตัวเม็ดสาคูมันก็จะระเหยออกมา เราก็
ค่ะ
อืม
ได้กลิ่น ซึ่งปกติไอ้ตัวน้ำมันหอมระเหยเนี่ยครับ
อืม
เราจะใช้คู่กับตะเกียงหรือเตาซึ่งจุดไฟ
ใช่ต้องใช้ความร้อน
แต่นี่คือการประยุกต์โดยใช้ความร้อนรอบนอก
อืม
อ๋
อืม
ครับ
อก็
แล้วแล้วอยู่ได้นานไหม่กิน
ก็ประมาณเป็นเดือนครับ
ค่ะ
ปกติแล้วนะ
กลิ่นหอมโชยอยู่ประมาณเจ็ดวันถึงสิบฮะ
เอาอย่างนี้ก็ไปใส่ตู้เสื้อผ้าก็ไม่ได้สิ
ก็หมดก็เติมไหมครับ
ไม่ก็มันไม่มีความร้อนเนี่ยตู้เสื้อผ้า
อ๋อ ถ้าอบนะครับ ลักษณะอบกลิ่น หรืออยู่ในที่ที่
ที่อับ
อาอากาศที่จำกัดกลิ่น
ใช่ไหมคะ อ
อืม
ก็จะอือก
ม อ
ครับ
ไม่จำเป็นจะต้อง
ืม
ไม่จำเป็นจะต้องโดนความร้อนใช่ครับ
ที่พื้นที่อากาศร้อนอืมแต่ถ้าเกิดว่าอ่าระยะเวลาของกลิ่น
ครับ
ความความคงทนของกลิ่นระหว่างในพื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูง
เปิดโล่งค่ะ
กับพื้นที่ที่อุณหภูมิต่ำยังไงจะอยู่ได้นานกว่ากัน
อุณหภูมิต่ำจะอยู่ได้นานครับ อากาศเย็น
กลิ่นจะอยู่ได้นานกว่า
ครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคือทางเหนือครับจะขายดีมากครับ คือที่แม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
อืมเอานี่คุณก็ส่งไปได้สิ
ส่งครับ
อืมรู้สึกว่ายอดสั่งเยอะกว่าที่อื่นใช่ไหม
ก็ เป็นช่วงฤดูกาลที่ท่องเที่ยวครับ ก็คือบางครั้งออเดอร์นี่ขึ้นอาศัยอยู่กับเอ่อการท่องเที่ยวด้วย
อ๋อ
ค่ะ
เทศกาลว่างั้นเถอะนะน่าท่องเที่ยวปุ๊บ
ครับเทศกาล ครับ
พื้นที่ตรงไหนที่มีคนไปเยอะอ่าเราไม่ต้องบอกเลยนะที่ที่ภาคเหนือมีหลายที่มากก็จะสั่งจากคุณไปเลยใช่ไหม
ก็ไป ใช่ใช่ค่ะ
ครับ แต่ถ้าส่งเกือบทั้งปีจะเป็นทางภาคใต้ครับ ยกเว้นแค่สองจังหวัดก็คือยะลากับปัตตานี
ทำไมอะครับ
ผมไม่ทราบเหมือนกันนะ
<laughs>
แล้วมีการลองผิดลองถูกไหมคะว่า
อืม
อ๋อ ครั้งแรกก็คือเราจับทางไม่ได้ว่าจะทำยังไงให้มันมีเรื่องของกลิ่น
กลิ่น ค่ะ
ครับ
ครั้งแรกๆก็คือจะใช้สบู่บ้าง เจล เจลในรถยนต์ที่เจลหอม
เออเออเออ
ค่ะ
แล้วก็แม้กระทั่งลูกเหม็นแต่แบบมันไม่ได้ผลนะเพราะว่าเจลนี่ทำให้เลอะ
อืม
ลูกเหม็นก็คือกลิ่นมีแค่ไม่กี่กลิ่น
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวสบู่นี่ก็คือกลิ่นมันออกจาง
อืม
จนวันหนึ่งก็คือมาเจอลักษณะที่ว่ามันเป็นเม็ดหอมอะครับ
อืมคุณไปเจอที่ไหนอะไอ้เป็นหอม
ในห้างครับ
อืม
แต่ก็ไม่รู้มันคืออะไรจนวันหนึ่งก็คือมาลองผิดลองถูกก็เลยรู้ว่ามันเป็นเม็ดแป้งมันสำปะหลัง
ค่ะ
อืมฮึ
อื
ครับเนื่องจากเม็ดแป้งมันสำปะหลังมันจะแข็งแล้วมันก็จะเก็บน้ำมันได้ครับ
ม ค่ะ
อืมฮึอืมโอ้ก็ถือว่าเป็นไอเดียดีนะ
โอ้โฮ เนาะ
ก็คือเนี่ยลายเอ้ยถ้าทำเองเนี่ย ยากไหมเนี่ย
ไม่ยากครับก็ตัวหนึ่งห้านาทีได้ครับ
อ๋อเหรอ
ต่อหนึ่งตัว
ครับ
แล้วตอนนี้เป็นไงคุณไปถึงขั้นไหนละ
แล้วก็
ที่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 ผลิตของคุณเป็นถึงโรงงานหรือยัง
อ๋อยังครับเป็นระบบเอ่อ Family ครอบครัว
ค่ะ
ก็คือคนในครอบครัวคือทำกันเอง
ครับ คนในครอบครัวครับแล้วก็ถ้าออเดอร์ไม่ทันช่วงปลายปีก็จะมีน้องๆที่เราได้สอน
อือฮึ
แล้วก็ซื้องานกลับเข้ามา
อืม
แล้วนี่คุณเปิดสอนได้เหรอ
เออผมสอนฟรีครับเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆที่เป็นนักเรียนนะครับ
อ๋อมีคนมาเรียนเยอะไหมครับ
อืม
ก็ไปสอนถึงโรงเรียนนะครับอย่างล่าสุดก็ไปที่โรงเรียนบวรนิเวศ
ค่ะ
ก็คือในวิชาเรียนของเขาเลยใช่ไหม
ใช่ครับก็คืออาจารย์เนี่ยจะเชิญเราไปสอน
อืม
แล้วก็กลางเดือนกลางเดือนกันยานี่ก็ที่ชัยภูมิครับแล้วก็ปลายปีก็ที่อุบลราชธานี
ค่ะ
น้องๆให้ความสนใจดีไหมฮะ
ครับเยอะครับเยอะมากก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับในเว็บไซต์นะครับ
เนอะ อืม
smile door dot com
ครับ
แล้วลงมาด้านล่างนิดนึงเข้าไปในแฟนเพจของ
อืม
Facebook อะครับจะมี
ค่ะ
อือฮึ
กิจกรรมต่างๆที่เราไปร่วมกับทางมหาลัยหรือทางโรงเรียน
อื
อือฮึ
ม
แล้วก็บุคคลสนใจที่ทั่วๆไปที่เขาสนใจครับ
ค่ะ
อือฮึ
อ๋อก็แสดงว่าใครที่เรียนรู้วิชาไปเนี่ยก็ไปทำแบบนี้ขาย
อ่า
ได้ครับครับไม่ไม่ได้ห่วงเรื่องวิชาครับ
ได้เหมือนกัน เป็นการเพิ่มวิชาชีพให้กับบุคคลทั่วไปค่ะแต่เห็น
ครับ สามารถไปทำรายได้เสริมได้
อืม
มีมันมีหลายกลิ่นมากๆเลย
อ๋อเยอะครับเยอะเยอะห้าสิบกว่ากลิ่นได้ครับ
อันนี้สักโอ้โห ห้าสิบกว่ากลิ่นเลย
ฮะ จริงเหรอ
ครับแล้วแต่จะชอบแต่ถ้า
ก็แล้วแต่
คนต่างประเทศนี่เขาจะนิยมกลิ่นในไทยอย่างเช่นดอกโมกลาเวนเดอร์มะลิ
ค่ะ อืม
ครับ